เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ที่วัดพระวรราชาธินดามาศตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์โดยกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพนำคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันหนึ่งคนให้หลายคนรับโดยมีนายวิชาญดาทุมมาปลัดอาวุโสอำเภอศรีเทพพร้อมด้วยนายวิเชียรพุทธภูมิผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอศรีเทพสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขอำเภอศรีเทพคณะสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีเทพข้าราชการตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์และประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหนึ่งคนได้โลหิตจำนวน สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ซีซีทั้งนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้เลือดสำรองมีไม่เพียงพอเพราะทั้งสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆรวมถึงโรงงานภาคเอกชนบางแห่งปิดบางแห่งมีระบบป้องกันที่เข้มข้นมากขึ้นรวมถึงจุดที่กำลังมีการตรวจคัดกรองทำให้ไม่สามารถตั้งจุดตรวจได้ตามปกติดังเช่นที่ผ่านมาซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพได้จัดตั้งจุดรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ขึ้น